คืออยากจะบอกว่าคลิปนี้จริงๆแล้วอะ ไมค์มันมีปัญหาเว้ย แต่ก็ เอาเป็นว่าลืมๆมันไปแล้วกันนะ ก็คลิปนี้ไมค์มีปัญหาก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง ไป โย่ว่าไงจ๊ะ วันนี้กลับมากับช่อง Manow Wowwow
แต่ไม่ได้มาร้องเพลง ร้องเพลงไปแล้วไม่เอาแล้ว วันนี้มาเล่นเกม
ใช่จ้ะวันนี้มาเล่นเกมเราก็จะมาเล่นเกมRestaurant Simulator ซึ่ง ก็เป็นเกมที่ไปสุ่มมาเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็คือถ้าไม่สนุกไม่ลง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เกมนี้เป็นเกมบน Roblox ก็สามารถเล่นได้ทุกคน ก็เป็นการ cast เกมครั้งแรกของเราก็ อย่าเพิ่งว่าน้องนะคะน้องให้คลิก B น่าจะสอนก่อนแหละว่าให้ทำอะไรบ้าง นี่ ให้เราไปหยิบจาน แล้วก็เอาไปวาง ให้ตั้งราคา มันอยู่ที่ 3.6 3.06 จอล เราตั้งไว้ 4 แล้วกัน โคตรเอากำไร เดี๋ยวให้เดินไปที่หน้าร้าน บอกร้านเปิด พร้อมแล้วกับร้าน Restaurant by Manow Wowwow คุณพี่อยากจะซื้อของกินร้านหนูไหมคะ คุณพี่โผล่มาจากไหนคะ นี่มีคนซื้อของแล้ว นี่เลิศเลยล่ะ คุณพี่อยากกินอะไร คุณพี่อยากกินอะไรพี่บอก พี่หยิบแล้วพี่มา น่าจะแบบนี้แหละ แล้วเราก็ กดตืดของนะคะ เงินทอน 1.50 ยูโร เอ้ย ยูโร ทำไมสกุลเงินเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่แล้วก็เสร็จแล้ว1ลูกค้า คนที่จ่ายการ์ดใส่ไป4ดอล ตึ้ง นี่ไว้ชุดคุณลูกค้าเลิศนะคะกินเสร็จนะคะ ลูกค้าจะทิ้งตังไว้ให้ ให้ clean นะ นี่ clean ตอนนี้เรามีเงิน 204.96 ดอลนะ เติมของ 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 เราต้องเติมจากตู้คอมของเราหรือเปล่านะ กด B เพื่อซื้อเพิ่ม ตอนนี้เรามีเงินอยู่เยอะ เราลงไปเลย อยากกินอะไรกิน อยากซื้ออะไรซื้อเลย เลิศเลยล่ะ เชฟ เชฟทำเร็วๆได้ไหมเชฟ เชฟ <laughs> แล้วก็ดูนะเชฟ โอเค นี่ได้แล้ว ปึ๊บ อันนี้เขาวางไว้อยู่ที่ 2.72 ดอล เราขายแบบน่ารักน่ารักก่อน 3 เรามีอยู่ 152 ดอลกว่าๆซื้อ shelf เพิ่มดีไหม ดูก่อน shelf ราคาเท่าไหร่ เออเออเอะเอะเอออะเอะเออเอออีอีโออาอะ100โอเคได้อยู่ สั่งเพิ่มจ้า เช้ง36 ดอลลาร์ โอเค โอเค อืบอืบครบปึ้ง แล้วเลยล่ะ กินให้อร่อยนะครับคุณลูกค้า นี่อ้าว อ้าว ยังไม่ทันจ่ายตังค์เราหมดวันงี้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเออดีดีดีร้านปิดก็คุณลูกค้าก็โดนถีบออกไปนะคะก็เรื่องของคุณลูกค้านะคะไม่ใช่เรื่องของเรา นี่เราได้เชลฟ์มาแล้วเราก็จะ หมุนแล้วให้มันเข้ากับร้านเราแล้วก็จะวางสวยๆเลิศๆเลยล่ะ คุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ คุณลูกเลิศเลยล่ะ
Boy, what the hell, boy?
โอเค นี่อย่างนี้สิมันจะได้ใกล้ชิดใกล้ชิดสวยๆเลิศเลยล่ะ เรายังไม่ได้เอาของวางเลยอุ้ยของค้างคืนนะคะคุณลูกค้า <laughs> ของค้างคืนคุณลูกค้าไม่ว่าหรอกคุณลูกค้าไม่รู้ อร่อยให้6สกปรกให้10นะคะนี่คุณลูกค้าบอกเลยนะคะว่าอันนี้อร่อยมากเลยนะคะเพราะว่าค้างคืนไว้1วันในลาขึ้นหรือยังก็ไม่รู้นะคะแบบซื้อเบอร์เกอร์แถมลานะคะคุณลูกค้าได้กำไรมากเลยนะคะนี่เราจะจ่ายตังค์เฟสนี้ก่อนแล้วเราค่อยเอาเงินทุนที่ได้เนี่ยไปซื้อเพิ่มไม่แน่ใจว่าจะมีของให้ซื้อเยอะขึ้นไหมนะหรือว่าเราเก็บตังค์แล้วซื้อ shelf แล้วเอาวางเพิ่มดี น่าสนใจอันนี้ก็น่าสน ขอโทษค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าจ่ายบัตรใช่ไหมคะโอเคค่ะนี่คุณลูกค้าจ่ายบัตรนะคะนี่คุณลูกค้าให้เงินสดมานี่คุณลูกค้าให้มา20คือคุณลูกค้าซื้อ5ดอลแต่คุณลูกค้าให้20ทำไมคะคุณลูกค้าคะเงินเหรียญ5ดอลแบงค์5ดอลมันก็มีนะคะคุณลูกค้าทำไมคุณลูกค้าไม่มีหรอคะ ซื้ออะไรเพิ่มดีเชฟจ๋า เชฟจ๋าซื้อเพิ่มอะไรดีจ๊ะเชฟเราซื้อฮอทดอกมาแล้วลองเพิ่มทุนสักนิดนึงฮอทดอกพิซซ่าอ่ะลาซานญ่าไม่ต้องดีกว่า ตอนแรกเราตั้งไว้4ดอลใช่ปะ5ดอลนะคะเลิศเลยล่ะ เบอร์เกอร์จากตอนแรกกี่ดอลเบอร์เกอร์ตอนแรก4ดอลอันนี้เพิ่มเป็น5ดอลนี่บอกเลยกำไรนี่เน้นโกงล้วนๆ <laughs> นี่ขนาดเพิ่มราคาต้นทุนก็ยังมีคนมาซื้อแปลว่าเขาเนี่ยต้องแบบว่า feel ลูกค้าประจำแน่เลย change 6ดอลได้ค่ะ กินให้อร่อยนะคะอันนี้เอาอะไรมาคะโอเคค่ะจ่ายบัตรเนาะโอเค14ดอลได้เลยค่ะอุ้ยหน้าตาน่ารักรู้แล้วทำไมลูกค้าไม่นั่งร้านนะคะลืมเก็บโต๊ะค่ะ ลืมเก็บโต๊ะขอโทษค่ะคุณลูกค้า พิซซ่าหน้าขี้จ่ายตังค่ะคุณลูกค้าแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า อุ้ยคุณลูกค้าซื้อลาซานญ่ากับเบอร์เกอร์ไม่มีตังทอนนะคะโอเคค่ะ แป๊บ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 นะคะคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะขอ <laughs> นี่นะคะเก็บก่อนนะคะได้อุ้ยให้ทิปด้วยค่ะเลิศเลยล่ะ นี่อ่ะคุณลูกค้าเสร็จแล้วก็ไปนั่ง eat ตรงนู้นนะคะบางทีก็เก็บเองก็ได้บ้างนะคะลูกค้านี่ลูกค้า eat เสร็จแล้วเก็บตังก่อนนะคะเอาจริงไหมทั้งชีวิตอะก็ไม่เคยกินลาซานญ่าก็ไม่รู้มันรสชาติเป็นยังไงคุณลูกค้าจ่ายบัตรได้ค่ะ22 เอ้า อ๋อ อาหารอยู่เหมือนเดิมตกใจหมดเลยนึกว่าคุณลูกค้าได้กินฟรีนะคะ บ้าบอหรือเปล่า คุณลูกค้าหน้าตาคุ้นๆนะคะ เช้งไม่มีทานให้อร่อยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บโต๊ะให้ก่อนนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า คุณลูกค้ารอก่อน คุณลูกค้าอย่าเพิ่งกินบนโต๊ะที่ยังไม่สะอาดสิคะคุณลูกค้าทำไมคุณลูกค้านั่งกินด้วยได้ไหมคุณลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าอยากให้ไปส่งที่บ้านไหมคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าคุยกับหนูนะคะ คุณลูกค้าหลุดไป the back room นะคะ
ติดในแบกรุมออกไปไม่ได้ ต้องมีตัวมากมาย
คุยอื่นกันบ้างดีกว่า เฮ้ย มีเซตแล้ว เซตนี้200เก็บตังค์เก็บตังค์อุ้ยคุณลูกค้าหน้าตาดีมากเลยแบบ ตอนนี้มี100กว่า120ไอของนั้น200ใช่ปะได้งั้นเราว่าน่าถ้าจบล็อตนี้ก็น่าจะได้ประมาณ200พอดี เนี่ยใกล้200ดอลแล้ว เร็วๆเดินทำไมช้าๆเป็นอะไร เป็นเล็บขบเหรอ ใช่ กูเดี๋ยวเป็นโย ถ้าขาย30ดอลฉันว่าเขาซื้อ30ดอลฉันว่าเขาซื้อ เพราะงั้นตั้งเลยค่ะ30ดอล ราคาที่มากเกินไปอาจจะทำให้ลูกค้าไม่ซื้อ โอ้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 20ดอล20ดอลคุณลูกค้า คุณลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนราคาเมื่อกี้ คุณลูกค้าได้ราคาไหนไปคะ คุณลูกค้าได้ราคา20ดอลใช่ไหม คุณลูกค้าได้ราคา10ดอล Read the price ไม่มีใครซื้อ เปลี่ยนราคากลับก็ได้ ชี้งอน15ดอลอะ15 10อีร้านอื่นถูกอะก็ไปซื้อร้านอื่น ร้านนี้จะเอากำไร ร้านนี้ไม่เน้นคุณภาพ จะเอากำไรเข้าใจไหม โอ๊ย10ดอลก็ได้ เออ นี่ ซื้อเร็วๆ อีก เออ ก็แค่นั้นแหละ20ดอลจัดไปจัดปึ้งลดเลยล่ะ นี่ได้ของกินมาใหม่แล้วเว้ย ได้ ราคาก็ใช้ได้อยู่ คุณไม่มีเชลฟ์ขนม คุณต้องหาอีก150ทำไมการทำร้านมันยุ่งยากอะไรขนาดนี้วะ นี่คุณพี่อยากให้ผมเดินส่ง อุ๊ย พี่ชายก็ส่งแบดบอย สวัสดีจ้า อยากแบบมาซื้อของร้านเราไหมแบบพี่เดินเข้าไปแบบ ซื้อหน่อยติดไม้ติดมืออะไรเงี้ย พี่จะเดิน
เอาของกินร้านหนูไหม
มันเอาอีกแล้วอ๋อเราขอโทษก็ว่าทำไมไม่มีใครเข้าร้านโถ กูไม่มีของขาย <laughs> แล้วเลยล่ะ มา จ่ายตังค์แล้วก็เดินไปกินนะคะคนสวยสวยอะไรนี่โพซ้ายที่สุดของเรื่องหน้าตาแอบเหมือนเคป๊อปดาราท่านหนึ่งตอนนี้เรามีประมาณนี้เราก็สามารถที่จะซื้อ shelf ที่เป็นไอ้นี้ได้แล้ว ซื้อ shelf step shelf ดีกว่าแล้วก็จะมา อันนี้ดีกว่าน่ารักดี อึ๊บโอเคอุ้ยน่ารักในที่สุดก็จะได้ขายของหวานแล้วคัพเค้กมากระลองอย่าพึ่งดีกว่า ตังค์ไม่พอ อุ้ยมากระลองน่ารัก ชืบ กินให้อร่อยนะคะคุณลูกค้ากลับบ้านไปกินก่อนที่จะกินก่อนหลังจากซื้อสินค้า30นาทีนะคะขอบคุณค่ะ อุ้ยมี77ดอลบอกเลยพี่เหมาทั้งตลาดไอ้น้องนี่ปึ๊บปึ๊บป้าบป้าบปึ๊บเกินเชฟบอกมึงทำอะไรของมึงเนี่ยกูทำไม่ทันแล้ว <laughs> คุกกี้ยังไม่เสร็จค่ะคุณลูกค้าขอโทษค่ะ drop แม่ง <laughs> drop ไว้แล้วก็นี่ร้านเราอนามัยนะคะเรามาคุกกี้ของเราคุกกี้ ต่อไปนี่ donut is a donut guys donuts เราจะตั้งราคาประมาณนี้ไว้ได้ราคาที่ได้ทั้งกำไรและความอร่อยต่อไปเรามาขายของอร่อยอร่อยกันดีกว่าขายของอร่อยอร่อย ขายมาการูน กูน นี่มันคือกูน พี่ใส่น้ำกูนมากรอง5สีกินแล้วไม่ได้บินได้แค่อยากตั้งราคาแพงเฉยๆนี่เราเลยล่ะ ทอนมาโอ้ แบงค์20มันก็มีทำไมไม่ซื้อวะ แบงค์20อะรู้จักปะแล้วก็ต้องมานั่งทอนให้30ขอบคุณค่ะ Oh bro hey what's up you gonna ซื้อ buy donut แบบ hip hop ใช่ไหม Give me money and I give you donut bro let's go 1 2 3 3พูดอะไร let's go man อยากกินที่ไหนก็กินไป ให้มา20คือใจได้5 1 2 3ไปพี่ชาย เอ้ย จบวันพอดีนะคะโอเคก็ ถือว่าเป็นการเล่นที่ สุดยอดเลยก็เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ กับเกม Restaurant ก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกับร้าน Restaurant อาหารอะไรก็ไม่รู้แล้วเจอกันคลิปหน้า
君の secret answer 教えて Step の愛で抜け出してこの腕の中だけは少女のままでいい。